วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกอีกหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกที่ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจมากมายที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือ อายาจิตะภัตตชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก อายาจิตะในภาษาบาลีหมายถึงการอ้อนวอนหรือการขอร้อง ภัตตะหมายถึงข้าวนะครับ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต โดยสาระสำคัญของอายาจิตะภัตตชาดกนี้ จะกล่าวถึงกรณีที่มนุษย์ทั้งหลาย ได้ฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมาก เตรียมข้าวปลาอาหาร มาเพื่อที่จะทำพลีกรรมคือทำการบูชาต่อเทวดา แล้วก็ได้ทำการอ้อนวอนขอร้อง หรือบนบานศาลกล่าวต่อเทวดา ซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับ เพราะนั่นไม่ใช่การบูชา แต่เป็นการกระทำอกุศลกรรม เป็นการสร้างเหตุใหม่ที่ไม่ดี ที่จะเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับผลที่ไม่ดีต่อไปในภายหน้า เพราะเหตุว่าการบูชาต่อเทวดาที่แท้จริงนั้นก็คือ การเจริญกุศลทำความดีประการต่างๆ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้กับเทวดา ซึ่งนั่นย่อมจะเป็นประโยชน์กับเทวดา ที่ท่านสามารถที่จะเกิดกุศลจิตชื่นชมยินดีอนุโมทนาด้วยในกุศลที่เราได้กระทำแล้ว เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงกรณีที่มนุษย์ทั้งหลาย ได้ทำการฆ่าสัตว์เพื่อมาทำพลีกรรมคือมาบูชาต่อเทวดาทั้งหลาย เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าในครั้งนั้นนะครับ มนุษย์ทั้งหลายก่อนที่พวกตนจะเดินทางไปค้าขายอย่างต่างถิ่นนั้น ก็ได้ทำการฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากเลย ฆ่าสัตว์มาเพื่อที่จะทำพลีกรรมคือทำการบูชาต่อเทวดาทั้งหลาย แล้วก็ยังได้ทำการบนบานศาลกล่าวขอร้องอ้อนวอนต่อเทวดาทั้งหลายอีกด้วยว่า ถ้าหากว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เดินทางไปทำการค้าขายโดยไร้อุปสรรค และสามารถที่จะเดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัย ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ได้ พวกข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะทำการฆ่าสัตว์และก็ จะกระทำพลีกรรมคือบูชาต่อพวกท่านทั้งหลายอีก เมื่อได้กล่าวอย่างนี้แล้ว มนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ได้เดินทางออกไปค้าขาย ผลปรากฏว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ได้ทำการค้าขายด้วยความราบรื่นไร้อุปสรรคทุกอย่างเลย แล้วก็สามารถที่จะเดินทางกลับมายังเรือนของตนด้วยความปลอดภัย จึงเป็นเหตุทำให้มนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ต่างมีความสำคัญว่า ทั้งหมดทั้งปวงนี้คงเป็นเพราะอานุภาพของเทวดาทั้งหลายอย่างแน่นอนเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ พวกมนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ทำการฆ่าสัตว์เตรียมข้าวปลาอาหารมาเพื่อที่จะทำพลีกรรมคือมาทำการบูชาต่อเทวดาทั้งหลายตามที่ตนเองได้เคยกล่าวไว้แล้วในตอนแรก ซึ่งก็เป็นการกระทำเพื่อเปลื้องตนเอง จากการอ้อนวอนขอร้องดังกล่าวนั้น ถ้าพูดตามภาษาบ้านเราก็คือได้ทำการแก้บน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลโดยประการทั้งปวงเลยนะครับ ความประพฤติเป็นไปของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ปรากฏไปทั่วเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลายก็ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ ภิกษุทั้งหลายจึงได้เข้าไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ประโยชน์ในการอ้อนวอนขอร้องนี้ มีอยู่หรือไม่หนอพระเจ้าข้า นี่ก็คือคำกราบทูลถามของภิกษุทั้งหลายนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้สดับคำกราบทูลถามของภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล้ว พระองค์จึงได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือ ได้ทรงยกอาญาจิตตภัตตชาดกนี้แสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้สดับรับฟัง เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลนานมาแล้วนะครับ มีกุดุมพีคนหนึ่ง กุดุมพีก็คือบุคคลผู้ที่มีทรัพย์มากนะครับ กุดุมพีคนนี้ได้อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในแคว้นกาสี วันหนึ่งครับ กุดุมพีคนนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังต่างถิ่นเพื่อทำกิจบางอย่าง กุดุมพีคนนี้ก่อนที่จะเดินทางไปนั้น เขาก็ได้ทำการฆ่าสัตว์ เตรียมข้าวปลาอาหารมาเพื่อที่จะทำพลีกรรม คือทำการบูชาต่อเทวดา ผู้มีวิมานอยู่ที่ ต้นไทรต้นหนึ่ง ซึ่งต้นไทรต้นดังกล่าวนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้าน ของกุดุมพีคนนี้นั่นเอง กุดุมพีคนนี้ได้ทำการอ้อนวอนขอร้อง บนบานศาลกล่าวต่อเทวดาว่า ข้าพเจ้ามีที่ที่จะต้องไป ขอให้ข้าพเจ้าเดินทางไปด้วยความปลอดภัย ทำกิจของตนเองด้วยความราบรื่น และก็สามารถที่จะเดินทางกลับมายังเรือนของตนด้วยความปลอดภัย ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้จริงๆ ข้าพเจ้าก็จะทำการฆ่าสัตว์ เตรียมข้าวปลาอาหารมาเพื่อที่จะทำพลีกรรมทำการบูชาต่อท่านอีก นี่ก็คือคำกล่าวของกุดุมพีคนนี้นะครับ เมื่อกุดุมพีคนนี้ได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ก็ได้เดินทางไปยังที่ที่ตนเองจะต้องไป กุดุมพีคนนี้สามารถที่จะเดินทางไปยังที่หมายด้วยความปลอดภัย ทำกิจของตนเองด้วยความราบรื่น และก็สามารถที่จะเดินทางกลับมายังเรือนของตนด้วยความปลอดภัย กุดุมพีคนนี้เมื่อกลับมายังเรือนของตนเองด้วยความปลอดภัยแล้ว เขาก็มีความสำคัญว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้คงเป็นเพราะอานุภาพของเทวดาอย่างแน่นอนเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ กุดุมพีคนนี้จึงได้ทำการฆ่าสัตว์ เตรียมข้าวปลาอาหาร เพื่อที่จะได้ทำพลีกรรม คือทำการบูชาต่อเทวดา ตามที่ตนเองได้เคยอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวไว้แล้ว ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น ในขณะที่กุดุมพีคนนี้เดินมาที่ต้นไทร ซึ่งอยู่ที่หน้าบ้านของตน รุกขเทวดาผู้มีวิมานอยู่ที่ต้นไทรต้นนี้ก็ปรากฏกายขึ้น ยืนอยู่บนค่าคบของต้นไทรต้นนี้ ได้กล่าวข้อความที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นอย่างยิ่ง ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ประมวลใจความได้ว่า ถ้าหากว่าบุคคลเมื่อจะเปลื้องตนจากการอ้อนวอนขอร้อง ก็จงละบาปกรรมมีการฆ่าสัตว์เป็นต้น เพราะนั่นจะไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์เลย แต่ว่าถ้าหากว่าบุคคลเมื่อจะเปลื้องตนจากการอ้อนวอนขอร้อง ด้วยการกระทำบาปกรรมมีการฆ่าสัตว์เป็นต้น มีแต่จะติดหนักเข้าไปทุกที บุคคลผู้มีปัญญาหาได้กระทำอย่างนี้ไม่ เพราะเหตุว่าการเปลื้องตนจากการอ้อนวอนขอร้อง ด้วยการทำอกุศลกรรมมีการฆ่าสัตว์เป็นต้นนั้น เป็นความประพฤติเป็นไปของคนพาล นี่ก็คือข้อความโดยประมวลนะครับ ที่รุกขเทวดาได้กล่าวเกื้อกูลกับกุดุมพีคนนี้ คำกล่าวของรุกขเทวดานอกจากจะเป็นประโยชน์กับกุดุมพีคนนี้แล้ว ยังเป็นประโยชน์เกื้อกูลกับประชาชนทั้งหลายอีกด้วย เพราะนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยนะครับ ทั้งกุดุมพีและประชาชนทั้งหลาย ต่างก็ได้พากันงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ และเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการอบรมเจริญกุศลสะสมคุณความดีประการต่างๆ เมื่อตายไปแล้วก็พากันไปบังเกิดในสวรรค์ ยังเทพนครให้เต็ม นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า รุกขเทวดาในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอาญาจิตภัตตชาดกนี้ไม่ได้มีข้อความแสดงไว้เลยนะครับว่ากุดุมพีคือใคร จากอาญาจิตภัตตชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ผู้ใดก็ตามที่หวังความสุขเพื่อตน แต่ไปเบียดเบียนสัตว์อื่นหรือเบียดเบียนผู้อื่น ผู้นั้นจะไม่มีทางได้รับความสุขได้เลย มีแต่จะได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลังเท่านั้น เพราะเหตุว่าตนเองได้สร้างเหตุใหม่ที่ไม่ดี คือทำอกุศลกรรม ซึ่งแน่นอนว่าเมื่ออกุศลกรรมถึงคราวให้ผล ย่อมให้ผลที่เป็นทุกข์โดยส่วนเดียวเท่านั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่อกุศลกรรมจะให้ผลที่เป็นสุข สำหรับการบนบานศาลกล่าวนั้น เป็นสิ่งที่งมงายไร้เหตุผลเป็นอย่างยิ่ง ไร้สาระเป็นอย่างยิ่ง แทนที่จะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในเรื่องกรรมและผลของกรรม เพราะการที่จะได้รับสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจนั้น ก็ต้องมาจากเหตุที่ไม่ดี คืออกุศลกรรมที่ตนเองได้เคยก่อไว้แล้วในอดีต ในทางตรงกันข้าม การที่จะได้รับสิ่งที่ดี สิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจนั้น ก็ต้องมาจากเหตุที่ดี คือกุศลกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำไว้แล้วในอดีต เมื่อรู้อย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องเตือนที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการสะสมกรรมดี แล้วก็ละเว้นจากกรรมชั่ว และอีกประการหนึ่งนะครับ คำของบัณฑิตเป็นคำที่ควรฟังและควรประพฤติตามเป็นอย่างยิ่ง เพราะบุคคลผู้ที่เป็นบัณฑิต ซึ่งเป็นบุคคลผู้ที่มีปัญญานั้น ย่อมมีแต่ความหวังดี มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่จะแนะนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ใดก็ตามที่รับฟังและประพฤติตามคำของบัณฑิต ผู้นั้นก็ย่อมจะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญเท่านั้นจริงๆครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกที่มีชื่อว่า อายาจิตภัตตชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ